โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Bbank Oppa กับซีรีส์ Minecraft Pokemon นะฮะ ก็เป็น EP 2 แล้วเนาะแล้วใครมันขุดอะไร ก็ EP นี้นะครับ มีสมาชิกเพิ่มมา 2 คนก็คืออันนี้ อ๋ออยู่ไหนกันวะ อย่าเดินดิ อย่าเดินวนดิ เจ อันนี้ก็เป็นผู้ร่วมเดินทางใหม่ของเราครับ ชื่อเจมีโปเกมอนเป็นลิซาดอนไม่ใช่ลิซาดอนฮิโตคังเงะ <laughs> แล้วนี้ก็ เฟิร์สนะครับ เป็นแฟนผมเอง แล้วก็มีคู่หูเป็นอะไรวะ เนียนฮะ เนียนฮะอยู่ไหน เฟิร์สเอาไม่ได้เอาออกมา โอเคก็เล่นเนียนฮะเหมือนผมนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะทำฟาร์มเนาะ เพราะว่าอาหารนี่แทบหาไม่ได้เลย ก็ผมจะเป็นคนรับทำฟาร์มเอง อ้าวเฮ้ยทำไมฝนตกวะอ๋อ
คุณแบงค์พูดเยอะเกินฝนตกเลย
โอ้โห แม่งบรรยากาศคุณได้ดี
<laughs> โอเคไหม
พูดมากไงพูดมาก
ไม่พูดมากละ ก็เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มก่อนนะครับ แล้วค่อยไปประจนภัยด้วยกันนะ ไป let's go
ฮ่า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 อยากได้เวล อยากฟาร์ม
ไปฟาร์มกันก่อนเลย
ไอเจไม่ขี้โกงด้วย
เดี๋ยวพี่ขอทำฟาร์มก่อน ทำอาหารให้น้องๆหนูๆกินนะจ๊ะ เก็บเนียนฮะก่อน เนียนฮะลูก
เจขี้โกง แบนแบน
ไม่โกงครับไม่โกง
มาเนียนฮะ มานี่ลูก โอเค
แบน
ทำอะไรกันไปก่อนเลย เดี๋ยวขอทำฟาร์มก่อนนะ ใครมีเหล็กอีก2ก้อนไหมจะทำถังน้ำอ่ะ
ได้เลยได้เลย
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเผาเอง
มีแต่อาหาร
โอ้แบงค์ก็แค่อมน้ำอะอมน้ำแล้วแบงค์ก็ไปบ้วนใส่อะไม่ต้องใช้ถังหรอก
เอออมน้ำแล้วก็บ้วนใส่อะ
เดี๋ยวหญ้า นี่นะ หญ้ามันเน่านะ ไปหาต้นเบอร์รี่ไป แล้วก็มาปลูกแถวแถวโปเกมอนเซ็นเตอร์เรา
หาต้นไปเลย
ไม่ดิ แถวบ้านเรา เพราะนี่คือบ้านเราไอ้น้อง
ไป ก่อนจะเดินทางหานกก่อนดีกว่า เฮ้ยด้านใต้นั้นอะไรอ่ะมันมีเหมือนตัวอะไรอยู่โคตรลึกเลยอ่ะอยากลงไปจับว่ะ
เออ เหี้ย
โรคจิต จู่ๆก็เดินย่องมาถือขวานนี่ใครๆก็กลัว
เฮ้ย
โอเค
นกเวล10นกเวล18
มาทำถังก่อน
เฮ้ยเนี่ยเจออะไรชูเวลอะไรชูตัวเดิมยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย บ้า อะไรชูเลยอะไม่เป็นไรหรอก พี่ก็ชูโหดสุดละ
แต่เวล48อะกูจะจับยังไง
<laughs> อ วยจังเลยว่าพี่ก็ชูเนี่ย
ตีไงให้ตายก่อน
กำลังตัดไม้อยู่ฮะ
เอาตัดไม้ โอเค มาเดี๋ยวทำฟาร์มให้เลย
โอ้แย่
อ้าวเฮ้ย
โอ้แย่แล้ว เกมบั๊กแน่เลย แย่แล้ว เกมบั๊ก
ไม่
วันนี้มาบ้าช่องอื่นบ้างบ้าช่องตัวเองเยอะไปละ บ้าช่องแบงค์บ้าง
ใช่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 โอ้
อันนี้หาผู้ร่วมกระบวนการบ้าด้วยกันนะ
ไม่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 พวกพี่ปกติดี หรือเราโหลดนี่วะ
อ้าวไม่ใช่เหรออ้าวลงผิดน่าจะลงผิดแล้ว
มอด มาไอโปเกมอน Minecraft กับ mod เวทนะรวมผสมกันโคตรมั่วเลย
เออ
โอ้
มั่วเลย
โห ความมั่วผมทำได้นะ
ก็อย่าเลยไม่เอาเราเล่นแค่โปเกมอนก็พอ
แต่ อาจจะตายนับครั้งไม่ถ้วน
ไอ้โปเกมอนมี mod ปืนเงี้ย
อาจจะตายนับครั้งไม่ถ้วน
สุดโหดเลยโปเกมอนมี mod ปืน
ฆ่านกอีก่อยอะ
<laughs> นกอีก่อยไม่รู้ได้เนื้อเปล่าน่าจะได้เนื้อไก่มั้ง
ไม่ได้หรอกได้แต่ขนอะไม่ได้เนื้อไก่เลยเคยตีแล้ว
เออว่าได้คน ลืม
สรุปเป็นนกปลอมปะเนี่ย
นกเก๊
โปเกมอนมันไม่มีเนื้อมีแต่อากาศ
มียาดงไง ยาดงไก่ปูอะเนื้อโคตรอร่อย พูดแล้วหิวเหรอ
อันนั้นมันไม่ใช่นกนะ
มันเป็นปู
แบงค์เคยกินเหรอ
เคยกินเคยกินเคยกิน เก็บของก่อนแล้วก็เอาไงดีนะรอข้าวโตเดี๋ยวเราไปเก็บเวลก่อนดีไหมนะ
ก็ตายเลย
เดี๋ยวลองเผาแร่ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเผายังไงนะแต่ลองก่อน
เอาแร่อะไรแร่พิเศษเลย
แร่มันเป็นแร่ของโปเกมอนเลยเว้ยแร่ใหม่มีเต็มเลยอะ
มีเต็มเลย
มันมีทั้งดาบทั้งชุดเกราะแล้วก็มีพวกเทรนเนอร์โปเกมอนน่ะมันจะเดินเดินไปทั่วเรื่อยๆเว้ย
ผมไปพัฒนาตัวอะไรสักอย่างมา
เฮ้ย
มีอะไรมาอวด
อย่าบอกนะไอ้กบนั่นน่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อ๋อก็มันมีแค่เนี้ย
<laughs> จิตสัมผัส
อืม
โอเคมาเดี๋ยวไปประจนภัยก่อนเลยละกันนะจ๊ะเดี๋ยวมานะจ๊ะ
รู้ได้ไง มันจะ ไปตีตัวเวล30มาแต่จะชนะไอ้เหี้ยที่เงียบๆไปเลยแหละ
เดี๋ยวแคปใครก็ได้แคปพิกัดโล่แคปพิกัดให้หน่อยแคปพิกัดไอ้นี่ให้หน่อย ไอ้บ้านเราอะแคปมาให้หน่อย
ได้เดี๋ยว
ลงเอาลงกลุ่มเอาลงกลุ่ม
ส่งไปให้ในแชท
ได้แชทก็ได้ ขอไป โปเกมไม่ใช่ขอไปผจญภัยก่อนนะครับ ได้เวลาแล้วไหนโปเกมอน มีอะไรให้จับไหมตัวอะไรวะเนี่ยเวล48ตัวอะไรวะ
ตีมันตีมันตีมัน
ชู
จะบ้า
แบงค์ไรชูเปล่า
ไรชูไรชู
นั่น
ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละ
เอ้า
ตัวนั้นแหละเลย
แล้วก็ลอกกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่จอร์ดหรือพี่เจียนไม่รู้เอาละ battle เฮ้ยสู้กับนกดีกว่า
จากการบัฟ
พี่เซพี่เซ
เข้ามา
ขอสู้หน่อยพี่ battle ฮึบมาไปเลยเนียนฮะฉันเลือกนาย เอาละเนียนฮะใช้ท่า สะกดจิตมัน มันโดนสะกดจิตแล้วตอนนี้เอาเนียนฮะกูตาย
โอ้
ไปแล้ว
กูประตูมันแบงค์ยังเป็นร่างแร่ยังอ่อนอยู่
เอาละพิกาชูไฟฟ้าแสนโวลต์เรียบร้อย
อ่อนมาก
เฮ้ย
พิกาชูแบกอยู่ตัวเดียวอะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเจอซุยคุณ
ตัวอะไรวะ
ไม่ใช่ซุยคุณ
คำสาปเป็นความจำ
ไม่ใช่ซุยคุณ มันแต่มันเหมือนอ่ะ
ซุยริว ซุยริว
มันไออีวุยอีวุยเหมือนซุยคุณเลยอ่ะตกใจหมดมันเป็นอีวุยล่างน้ำอ่ะเวล47เลยเจ
อ๋อชาวเวอร์ชาวเวอร์ชาวเวอร์
มาสุกุนะ
ตีเลย
สุคุนะอะไรนะ
เจช่วยจับหน่อยเจเฮียช่วยจับหน่อยมึงมีคำแม็กแล้วช่วยจับหน่อย
แพ้ธาตุแพ้ธาตุอะไรวะเดี๋ยวแม่งตาย
ไม่ได้ battle กัน
มันธาตุน้ำอ่ะไอตัวมึงธาตุพลังจิตอ่ะ ช่วยจับหน่อย <laughs> อยากได้จังกับ
โอ้ยพีเจี๊ยบ
อีวอน
พี่
ขอ battle กับแก อ้าวกดผิด ฉันขอ battle กับแก
เจดูเลือดมันด้วยนะเดี๋ยวตาย
battle อ้าว
รอแถวนี้
battle มาเนียนฮะฉันเลือกนายไป เนียนฮะใช้ท่าควร
เท่าไหร่วะ 54 54ครับ54
54เหรอเอาให้มันเหลือสัก20อะ
นั่นแหละดีมากเนียนฮะ โอเค
ตาย
ตีมันอีกรอบ
ไม่แน่ใจว่าแต่ตัวมันก็แรงอยู่อะ
เออสวยลูก
ไอ้เจตัวนี้มันจับมาได้วะตัวเนี้ยแรกตัวนี้กูตอนนั้นกูเจอตัวนี้ในป่าไปไม่ได้จับ
ตีมัน
32% แล้วเอาไงต่อ
มันไม่ตายดีวะ โอ้ย
ก็กดไปที่กระเป๋าฟ้าแล้วกดตรงรูปบอลอะ
บอลอะไรดีบอลอะไรดี
เรียบร้อยเนียนหาชนะอ๋อ
ในตัวเฟิร์สมีแต่บอลดี
เฟิร์สมันไม่ได้จับนะ
ต้องรีบหน่อยนะไม่งั้น5 นาทีของหาย
ใช่
เฮ้ยคอยคิง
ๆตัวมีคน
เนียนฮะสู้กับคอยคิงเลยลูก
ไปจิก คือเป็นนึงเจกูขอฟาร์มเวลนิดนึง
วอลด้วยวอลด้วย
เอาล่ะ
เอาดิ
อีแรง
battle อุ้ยเนียนฮะเวล8แล้วสวยไปเลยลูก เนียนฮะใช้ท่าควรคอยคิงมันเออสวย เอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ เออเนียนฮะเวล9แล้วเก่งมากลูกพ่อ
ลองนี้ลอง
ไป ยาวๆครับวันนี้
เอ้ยพี่แบงค์
ฮะ
ผมมีเพชรอยู่13อันในตัว
ฮะ เปรี้ยวมาจากไหน
ฮะไปเดินเล่นในถ้ำ
ฮะ
เพชร13อันบอกแล้วอย่าให้กูมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เหี้ย
ไอ้นี่มันโลกโปเกมอนนะเพชรมันก็งั้นๆแหละเฟิร์สจริงๆ
บันไลแน่มึง อืม แม่ก็ลงมาเก็บเวลข้างล่างถ้ำนี่ไงแล้วกูได้แร่ใหม่มาเต็มเลยเหี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ
อ๋อโอเคเอ้า ทำไม จู่ๆมารวมตัวกันวะ เอานี่อะไรเนี่ย What the fuck อันนี้มันตัวละครในดอไม่ใช่เหรอ
อืม หมดแล้ว เจ เฮ้ย นกนกเวล9ชนะตัวเวล17เฉยเลยอีแรงชนะเฉย
เหี้ยมหัศจรรย์ว่ะ
โอ้โคตรบ้าเลย
แถวบ้านเราไม่ค่อยมีโปเกมอนเลยนะไปในป่า
มีมันก็เกิดไม่ถ้าไม่มีเราก็ไปในป่าก็ได้ อะไรวะเนี่ย ดินใครมันกบดินไว้บ้านเราวะข้างบนเนี่ย
เฮ้ยตัวนั้นตัวอะไรวะ
ต้นโปเกบอล
เฮ้ย เจอจิ้งจอกไฟว่ะจิ้งจอก ที่ล่างท้ายมันจะเป็นจิ้งจอกเก้าหาง
ตัวกระจอกอย่าจับเลย
จับไม่จับดีกว่ามีธาตุไฟแล้วเอาธาตุน้ำมาเผาแม่ง
มา ลุยต่อไหนโปเกมอนโอ้โหเฮ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่
ร้อยที่เราตายโคตรถ่วง
มา battle ฮึบ เอาเนียนฮะไปสู้เลยกัน เวล9กับเวล11หวังว่าจะไหว ตีลูก
แล้วแบงไปสู้ตรงไหนเนี่ย
โอ้เนียนฮะ เนียนฮะไปแล้วเฮ้ยไม่เนียนเนียนฮะไม่ได้ไปเนียนฮะชนะโอ้โหตีทีเดียวชนะเลยโอ้เก่งจังสมแล้วที่เป็นลูกพ่อ
แบง
แล้วทำไมมันบั๊กว่าขึ้นเวล7
ตั้งชื่อโปเกมอนได้เลย
ตั้งชื่อได้ตั้งชื่อได้
วะ
เฮ้ย ที่จะโดนตาย
เอา
นี่ฟาร์มเวล จะกลับมากลายเป็นก๊อต
คือมัน
โอ้ยเนียนฮะเวล10แล้วว้าวเก่งมากลูก เวล10แล้วว่าจะวิวัฒนาการแล้ว
มีตั้งชื่อเลย
แล้วตัวแบงก์ก็จะโดนธาตุไฟเผาตาย
ฮิวก่อน
ก็ต้องมาใช้อีแรงในป่าเนี่ยนะอีแรงในป่าที่จับมาใช้ตะคุ้มเลยอะ
โอเคฮิวแล้ว
ตีแมลงตายหมดป่าเนี่ย
เก็บเวลให้เนียนฮะไป battle ไปเลยเนียนฮะลูก ตีมันฮึบ เรียบร้อยเฮ้ยได้สาหร่ายมาด้วย
ลอกตรงนี้มาตีทีไรมันพอเจอตัวเวลเยอะกว่ามันบั๊กเลยเหมือนมันกลัว
ไปเลยเนียนฮะตีมัน สวย อย่าตายนะลูกโอเค
เป็นอยาก battle กับนายจริงๆเลยเป็น
ฮึบตีมัน เออ ไม่เนียนฮะ หน่อยแน่ไปเลยพิกาชู
อยาก battle กันจริงๆเลยแบงค์
ช็อตมัน เออ บังอาจทำ ลูกของฉันเปล่าหรอกเราไปท้ามันก่อน
เดี๋ยว
ตัดไม้
โอเค
ตัดไม้
เนียนฮะเวล 11 แล้ว
เราจะกลับบ้านไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเก็บโปเกบอลก่อนแล้วกันยังไม่จับเก็บไว้แค่ โปเกบอลสีฟ้า
นะ
เราขอไปไกลก่อนนะ
ต้นไม้โปเกบอล
ขอไปไกลๆเลยแล้วกัน
ได้
ไอ้ต้นของทำบอลน่ะเจอแล้ว
เฮ้ยเก็บมาเลย
โอ้ย
เก็บมาเก็บมาเอง
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
กูรู้
สีแดง
อ้าวเข้าใหม่ได้ไม่เป็นไร
ได้
โป
ได้มาต้นนึงเดี๋ยวก็แพร่พันธุ์อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ Discord กูรู้
อ้าวไม่เป็นไรเฟิร์ส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้นก
เออเสียนกเหี้ย
battle ฮึบ ไปเลยเนี่ยฮะ ตีมัน
ทำไมจะเป็นนก
เรียบร้อยเก่งมาก ไปต่อ
เมื่อไหร่ต้นซากุระจะ drop วะเนี่ย
เดี๋ยวก็ drop
ตัดดีครับตัดดีครับตัดดีครับ
ตัดแล้วต้องรอ
ไอ้นกอีกแล้ว
ตัดแล้วเอามือทุบเลย
ไอ้นก ไอ้นกเออ battle รอบนี้เอาปิกาชูมาเล่นดีกว่า
เออพี่
เนี่ยได้แล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ว่าเพชรเอาไปทำอะไรได้วะนอกจากไอ้โต๊ะรักษาเนี่ย
สวย
ทำโต๊ะฮิวอ่ะ
แค่นั้นเหรอเพื่อ
<laughs>
ใช่ก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละ
ไหนว่าโลกโปเกมอนนะเนาะ
เอาไปทำ
โลกโปเกมอนเนี่ย
เออกูทำรองเท้าเพชรไว้กันตัวเองตกตายดีกว่า
เออ เฮ้ยโปเกมอนพลังจิต
ทำดาบเพชรไปตีเพื่อน
เฮ้ยคอยคิงอยากได้คอยคิงว่ะ
อ่ะเอาดาบเพชรไปตีอะไรวะไม่
จับคอยคิงดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่ามีอะไรให้ตีด้วยเหรอ
ใช่
ฮะ
มีฆ่าพวกปลาเราจะได้เนื้อปลามากิน
ใช่
มีปลามีโม่ให้กินด้วย
สวยเนียนฮะ เฮ้ย
ปัจจุบันตอนนี้ยังกินเนื้อปลาจากโปเกมอนอยู่เลย
ได้ลูกตาเอนเดอร์แมนด้วยเวลาฆ่าโปเกมอนพลังจิตอ่ะ
เยี่ยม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 
ใช่
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มี
มีอยู่ห้าลูกนะ คิดว่าถ้าเกิดเราไปแล้วมันมีมังกรดิมังกรสู้กับโปเกมอน
<laughs> เฮ้ยเจอต้นเจอต้นแล้วเจอต้นของโปเกมอนแล้วอ๋อตก
มังกรโปเกมอน
ถือเลยถือ
มันจะคุ้มอ่ะ
ไม่เกลี้ยง
เอามาให้หมดเลย
เฮ้ยตัวแล้วนะ
ขอประจนภัยยาวๆเลยแล้วกันนะครับทีแรกว่าจะไปหลายๆคนขอไปคนเดียวแล้วกันขอเสพบรรยากาศคนเดียวแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ยตัวคน
แล้วโปเกมอนก็ตายหมด
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเพราะว่าถ้าเจอโปเกมอนที่เวลเยอะกว่านี้นะฮะจะเอาพิกาชูไปสู้
มันก็ตาย
นี่มันเป็น trick
อืมปีกาจู
ไม่เชื่อโมแบงโมไม่เชื่อ
เพราะว่ามันคือตัวพระเอก <laughs> เป็นอะไรกับคำนี้ไว้
โมแล้วโมแล้ว มาทำนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
เด็กต้องชอบแน่ๆเพราะมันคือการผจญภัยยังไงล่ะ ไปต่อไปต่อ
เออ
เฮ้ยโปเกมอนพลังจิต
พอพูดถึงต้นแดงพอมาเดินมาเจอเต็มเลย
ไปเลยพิกาชูฉันเลือกนาย
ขอต้นฟ้ามั่งดิ
ตีมัน
ต้นฟ้าต้นดำเหมือนเนี่ย
สวย
มันไม่มีเลยดิมันยังไม่โผล่มาดิมันยังอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ยังไม่เจอเอาจริงตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอต้นดำเลย
ตอนนี้ขอผจญภัยยาวๆนะครับ สนุกว่ะ
เจอก็
สนุกจริง
ขนาดต้นเหลืองแทบไม่เจอเลยป่าจะเจอต้นเหลืองอะ
โคตรเสพบรรยากาศ
มันอาจจะอยู่มันจะอยู่ไบโอมมันอยู่ไบโอมอื่นหรือเปล่า
เออ หายากอยู่นะ
ตอนนี้อยู่ซากุระเนี่ย
ทำไมต้นไม้มันสูงจังวะแต่ละอันเนี่ย
ซากุระเหรอตอนนี้เพอร์เฟกอยู่ไม่ใครอ่ะเจมึงใครเนี่ยเจ หลังมึงอ่ะ เอ้ย
โอ้น้องเดินตามมาไว้น้อง
โปเกมอนอะไรวะ
ตามเลยมึงอะมาตรงจุดกูทำไมแล้วเราจะกลับบ้านได้ไหมเราจำได้ไหมเนี่ย
อ๋อไอ้นก
ไม่ได้
เอ้ยไอ้นี่อยู่ไอ้นี่ไว้อะไรพิกัดไว้
จำไม่ได้เดี๋ยวก็พึ่งกูแหละ
ตรง
ก็พึ่งโลกไง
บอกตรงจำไม่ได้ครับ
เฮ้ย
เออ
เจอฟักทองไม่ต้องเก็บก่อนเจมเดินผ่านฟักทองมาได้ไงวะ
สนใจครับสนใจครับสนใจให้โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ
ไอ้โปเกมอนมันหายไปไหนหมดวะอ๋อเจอละ
เนี่ยโลกนี้อะถามว่ามันมีโปเกมอนก็มีแหละแล้วมันมีผึ้งด้วยมึงใครเนี่ย
หึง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 เอ้ยพี่เจี๊ยดพี่เจี๊ยดพี่จอร์ดอะหมดอะมานี่มาฮึบ
แม่ง
ไปเลยเนี่ยฮะ ตีมัน
เฮ้ยเจอนกว่ะเจอนกอีก่อยนกอีก่อยเวล17
สวย
จะจอกเกินนะครับไม่จับ
มีนกอยู่แล้วมึงนกเวล13จะเปลี่ยนแนวแล้วไม่อยากเล่นนกอีก่อยจอร์พีเจียนแล้วน่าเบื่อ
เออ แล้วแล้วนี่เอาไปทำอะไรได้วะแร่อลูมิเนียมเนี่ย
เอาไว้ครับพวกมือ
เฮ้ยเฮ้ย เจกูเจอนี่ว่ะเจอกระต่ายไฟอ่ะจากภาคอะไรอ่ะที่มันเป็นกระต่าย
ตีมัน เอ อ
ไฟที่มันเตะอ่ะที่มันใช้เท้าเตะลูกอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่คาร่า
โอเค
วิ่งกลับบ้านก่อน
ตีคอยคิงแล้วกัน
หลงหลงลืมลืมแล้วเนี่ย
ฮึบ battle คอยคิง
เดี๋ยวถ้าโปเกมอนกูลงลาวานี่จะตายไหมเนี่ย
มาเป็นเวลให้ฉัน ตีมันลูก เอ้ยสุดยอด ทีเดียวจอดไปเลย
เจอแร่ไหนแร่สีเขียวเนี่ย
แร่อะไรแร่สีเขียว ถ้าขุดได้ก็เอาไปเลยก็ได้
มันเป็นแร่อะไรนี่แหละ
หมูเยอะมาก
ขุดได้ขุดได้
ไม่ตัวอะไรวะ
เจอแล้วมันเป็นแร่มันเอาไว้ทำของอะไรนี่แหละ
เอาละ ครับ นก
โอ๊ย อยู่นี่เหรอ
นก
เฮ้ยปลาปิรันย่า
ไม่เชื่อมด้วย
battle ไปเลยเนี่ยนะฮะ ตีมัน เอ้ยเก่งมากลูก
ได้มึงไม่เชื่อเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ไปสู้
ได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์
รีบสโตน อยากไปตรงนั้นนะแบงค์อยากหิวเลือด
จุดที่สอง
อยากไปหาจังเลย
เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์จุดที่สองทุกคน
แต่ไกลไปไม่ได้
อุ้ยสวยมากเลยจุดเนี้ยดีกว่าบ้านเราอีกอะมุมโคตรสวยเลยอะโอ้
พูดงี้แปลว่าจะย้ายเหรอ
ไม่ย้ายไม่ย้ายไม่ย้าย อ๋อทำไม
อยู่ตรงนั้นก็ได้ไปก่อนนะอยู่ไปก่อน
เดี๋ยวขุดไอ้นี่ไปก่อน ขุดที่ฮิวไปก่อน อ้าวไม่ได้เอาที่ขุดมา
ไม่ได้แบงค์มันขุดไปได้มันต้องใช้ที่ขุดเพชรเท่านั้น
ทำไมอ่ะ ไม่โอ้โหเจอโคตรสวยอ่ะยังสวยเลยทำเลโคตรดีอ่ะ
เซฟพิกัด
มีแม่น้ำอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้
เซฟพิกัดไว้ดิ แม่น้ำอเมซอน
เสียดายว่าอุ้ยไปเจอนี่ด้วยเจอลูกสีน้ำเงิน
ขุดเลยขุดเลย
เฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ ที่สองเฮ้ยทำเลโคตรดีเลยทุกคนย้ายกัน โอ้ย
ย้าย
โปเกมอนเซ็นเตอร์สองโปเกมอนเซ็นเตอร์สองที่เลยมันติดกันเลยโคตรบ้า
เราจะย้ายยังไง ตอนนี้
ไม่มีแต่
ตอนนี้อยู่กระจัดกระจายกันไม่เป็นที่นะแบงค์
คนบ้า
มีแต่ต้นไม้อ่ะมีแต่นี่เว้ยมีแต่ต้นไม้ของโปเกมอนอ่ะเออะไรวะเอนั่นแหละเอาไว้ทำโปเกบอลอะเต็มเลย โอ้ย
อืม
เออติดใจ
จะอยู่ไกลจะหาเจอ
เออว่ะ โอ้เสียดายเลย
ต้องบอกพิกัดวิ่งกันไป
เออ เฮ้ยเจอเนียสโว้ เอ้ยหรือจะบอกพิกัดไหม
เนี่ย
บอกพิกัดแล้วมากันไหมขนของมากันให้หมดเลยเอาปะ
ไอ้แบงค์ แบงค์ตอน
ได้อยู่ นึกว่าลูกท้าย
โลเก็บบอลไว้ให้ด้วยนะเฮ้ยเจอหมู่บ้าน
มี มันเหลือของแบงค์อยู่ปั๊บกูมีบอลเทาอยู่อ่ะมึงต้องหาอะไรมาคืนกู
บอลเทาอ๋อจำได้ว่าบอลเทามีสองลูก
ให้
เฮ้ยเจอหมู่บ้านติด
ตอนนึงขอสู้กับโปเกมอน
ใกล้ๆกับไอ้นี่เลยใกล้ๆกับโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย ตีมัน โอ้ยตัวนี้มันถึกจังวะ
มึงจะจับตัวอะไรปั๊บ
กวน
ยิงไปอีกแล้ว
อ๋อมันพืชเหมือนกันนี่หว่า
จะหาจับตัว
เออ
หาจับตัวธาตุแต่ละธาตุให้มันครบไง แล้วก็เอาไปฟาร์มเวลให้มันทีหลัง
กูมีแต่ธาตุน้ำ
เฮ้ยเจอ iron golem ด้วยสวัสดีครับพี่เฮ้ยเจอฟางแล้วเฮ้ยเจอหมู มีหมูได้ไงอ่ะไม่สมจริงไอ้น้อง
ไม่ใช่จริง
<laughs> ไม่สมจริง นี่มันโลกโปเกมอนนะ
ดีอะไรแบงค์เราจะได้หาอาหารง่ายๆนะ
เจอฟางข้าวแล้ววันหนึ่ง
หมู
เดี๋ยวเก็บฟางข้าวไปให้นะเก็บฟางข้าวแล้วไปทำขนมปังให้
หมูเก
ไอ้แบงค์หมูเทียมป่ะ
หมูจริงหมูจริงหมูจริงมันขอกขอกอยู่น่ะหมูจริงหมูจริง
แบงค์หมูหุ่นยนต์ป่ะ
เนี่ยหมูจริงหมูฟางข้าวเต็มเลยเดี๋ยวเอาฟางข้าวไปให้เอาไปทำขนมปัง โอเคโอเค หมูจริงหมูจริง
ตรงนี้สร้าง ประตูนรกนี่หว่า
ไม่ใช่หมูปลอม เคเก็บหมูไว้ก่อน หมูอยู่หมู
เจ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 ตัวนี้ตัวนี้
เจอฟักทองโอเคเก็บ
เอา
ใจเย็นน้อง
เจอเทรนเนอร์ด้วยใครจะ battle เปล่า
เจรอจับดีเจมารอจับ เฮ้ย
ตีเลย
นี่ต้องลอง
ก็ได้หนีตาม
ขอลองของหน่อยบ้างอยากลองของมากเลย
มาดีโลมาโปเกมอนเซ็นเตอร์โซนไอตรงที่สองอะ
อยู่ข้างหลังพี่อะ
อ้าวเฟิร์ส <laughs> เนี่ยโลตามมาเดี๋ยวพาไป battle นี่ไง
ไปหมู่บ้าน
อ้าวไหนวะ
แบงค์ถ้าเกิดไปหมู่บ้านฝากนี่ด้วยฝากเก็บเตาเผาเหล็กมาด้วย
ได้ นี่โลเอาเลย battle เป็นตำรวจด้วยนะ battle กับตำรวจอะ
โอ้โหคนตำรวจ นินจากับตำรวจเลย
เอาเลย battle ขอ battle มันต้องขอ battle ด้วย โอ้ย ตีไปแล้วยังไง อุ้ยท่าอะไรวะ อุ้ย
ไปจะขึ้นฟอนสบู่แล้วไงนะ
สวยอะไร โอ้ย โอ้ยมันมีกาดี้ โปเกมอนหมาไฟ
ตัวอะไรเนี่ย
โปเกมอนหมาไฟ อ้าว กบโลไปแล้วเอาตัวอะไรมาแทน
อ่า
<laughs> โปเกมอนมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยได้อะไรอะแท่งเบส
โอ้ย โอ้ยเยี่ยมเลยไม่ต้องไปนรกแล้ว
โอ้ เรา พอเราชนะเทรนเนอร์เราจะได้โปเกบอลมาด้วยเว้ยแล้วก็แท่งเบสใช่ปะเมื่อกี้
พี่
เฟิร์สอยู่ไหนอะ เฮ้ยไอเป็ดตัวนี้โคตรเก่งเลย ต้องจับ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 
เออแบงค์เพิ่งฆ่ามันไปเพิ่งฆ่าตามมันไปตะกี้เอง
ไอเป็ดที่มันถือเนี่ยไออะไรวะ ไอ
ใช่ใช่
นั่นแหละร่างสองโคตรเก่งบอกเลยไฟฟ้าแสนโวล
มัน มัน มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่รู้สึกว่าตัวมันเวลเยอะแล้วมันตีไม่ค่อยแรง
โอ้ยพิกาชูกูตายเลย ทีเดียว ยังไงวะ
แล้วแบงค์เวลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เท่าไหร่เลยตายแล้ว
บิกาจูแบงค์เวลน้อยเปล่าไว้ให้มันตีอะ
เฮ้ยไม่ดีมันโหดนะพิกาชูอะตบมาทุกตัวนะจริง <laughs> ตายหมดเลย
แบงค์เจของจริง
โอ้ยเป็ดมันโหดจังวะอยากได้อะตัวมันเก่ง
จูห้าสิบ อะไรวะพี่พิกาจูพี่50เหรอ
เวล33
ไม่โคตรเก่งเลย
มาเนียสเฮ้ยตัวนี้ดีกว่า
มันเอา
ไป
มันเอาต้นหอมฟาดหน้าผม
เห็นไหม เก่งไหมโคตรเก่งอะ สวยโอเคแล้วก็เนียสต่อ
เนื้อต้นหอมฟาดหน้าตาย
เนียสมา battle ตีมัน ไม่ใช่เนียสนี่หว่า เวล14แล้วเวล14แล้ว เฮ้ยกบใครวะ <laughs> มา battle กันฮึบ ไปเลยเนียนฮะ ตีมัน โอ เคมันเหลือเลือด58ควรมันเลยไม่ต้องใช้แล้วท่าใบไม้อะไม่ตายด้วย แลกกันดี ท่าใบไม้แรงกว่าไป อ้าวแล้วเมื่อไหร่ จะเวล15แล้วลูก
เดี๋ยววิ่งไปดูแบงค์ดีกว่า
<coughs> จะเวล15แล้วนิดเดียว
ตรงนู้นมันจะมีอะไรไม่รู้ เหมือนที่แรกเหมือนจะเคยเห็นจุดที่สองนะแต่รู้สึกว่าลืมไปแล้ว
เฮ้ยมาดิไอตัวเนี้ยแหละฮึบ
วิ่งไปทางไหนอะ
battle เอาเฮ้ยมองไม่เห็นตีมัน กิ้งไปดิกิ้งไปดิอ้าวเนียนฮะไปแล้ว
ไม่จบ
เอวโปเกมอน ขอสักตัว เนี่ยมาพี่เจี๊ยดเหรอมาดิ battle โลมายืนดู เฮ้ย เอายัง
อะไร
<coughs> โธ่
นี่วิ่งมาเจอ
นึกว่า
เสร็จยัง
ไหม
วิวัฒนาการแล้ว
ตรงนี้มาสองจุดเลยนี่หว่า แล้วจุดตรงนั้นกูอยู่จุดไหนอะ
ไอ้แกะ เวลเท่าไหร่อ่ะไอ้แกะเวล13มาเป็นเครื่องสังเวยฉัน ฮึบ battle ไปเลยเนี่ยฮะ โอ้ยมันตีกลับมันตีกลับ โอ้โหเลือดมันเยอะจังวะ ฮึบ
เออตัวนี้มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บไม่คันเลยยังไงวะ
อุ้ยมันช็อตมันช็อตใส่มันช็อตใส่ เนียนฮะไหวไหมเนี่ย
ตายเลย
โอ้
อะไรเนี่ย
โอเคเนียนฮะไหว ชนะ แล้วเมื่อไหร่จะวิวัฒนาการวะ
เออ
ไอ้แกะมานี่ดิขอตีเลยฮึบ
น่าจะเวล 16แล้วมั้งไม่15ก็16
เวล15แล้วเนี่ย ทำไมวิวัฒนาการไม่ได้อะ
ไม่15ก็16
16เหรอก็ต้องอีกเวลหนึ่ง
ไม่15ก็ 16กับแบงค์ผมก็อยู่
โอเค ขออีกเวลหนึ่ง
ราวๆนั้น
ฮะ
ของแบงค์ต้องน่าจะต้อง16 17อะ
ทำไมอ่ะ
มัน
คนละคน
มันเป็นเลเวลมาตรฐานของตัวที่แบงค์ต้องพัฒนา
ผมว่า16
เอ้าวิวัฒนาการแล้ว
ของผมมัน16 แต่ตอนขึ้นไอเนี่ย
เอ้า
ไม่ของแบงค์เอ้ยลืมเลยถ้าเกิดเวลาวิวัฒนาการมันจะไม่เปลี่ยนรูปนะนอกจากสาว่าเราจะเรียกมันออกมาก่อนมาดูอีกรอบเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปมันบั๊กมั้ง
เนียโรเต โอ้ยวิวัฒนาการแล้วเนียโรเต เอ้ยเกือบตัวสูงเท่ากบโลละ โอ้ย
อันนี้มันยืนสองขา
นี่ก็ยืนสองขาเหมือนกัน
ยืนตัวเริ่ม
เนียโรเต ส่วนแล้วที่เป็นคู่หูของฉัน